ปริตัง ภะนันตุ สัพเพกาเมจะรูเปกิริสิขะระตะเฏ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
ตอนนั้นเนี่ยตอนนี้วันละประมาณ สามหมื่น คัน ตอนนั้นก็วันละประมาณ ห้าหมื่น คัน แต่ก็แชร์เป็นสอง สอง เอ่อ สองเส้นทางหลักครับ ไม่ว่าเป็น เป็นขนส่งเอง เป็นจังหวัดเอง ก็ต้องไปทำแผนรองรับ ยี่สิบสี่ สายการบินนะครับ เอ่อ เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีล่าสุดคือ คือมันดาเลย์เชียงใหม่นะครับ ถ้า ถ้าเป็นไปตามที่ ที่ได้คุยกัน ยี่สิบหก มีนาเนี่ยจะมีอาบูดาบีเชียงใหม่ ก็ ก็จะเป็นเส้นทางที่เพิ่มมาอีกนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยที่เขาจะมาเพิ่มแล้วคาดว่าจะเป็นไปได้เนี่ยเขาจะมาช่วง ช่วง winter นะครับ ก็อาจ อาจจะมีอินดิโก้มานะครับ ที่ตอนนี้แต่เรา เรากำลังเขาเรียกเกลี่ยสล็อตเกลี่ยเวลาตารางบินอยู่ ตอนนี้กลางคืนเราแน่นมาก ทุ่มถึงสี่ทุ่มเราแน่นมาก ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยสนามบินเชียงใหม่ยัง ยังสามารถจะบริหารจัดการได้ครับ ที่ทททอันนี้คือเขาทบทวนอยู่แล้วว่าแต่ละปีเนี่ยความต้องการเป็นยังไง ขนาดเป็น เป็นขนาดไหน มาจากไหน แล้วเขาก็บริหารจัดการเอง เพียงแต่โยน โยนความต้องการไปว่าถ้าเรามีสนามบินแห่งที่สองเนี่ยเราอยากมีประมาณนี้นะ เราจะได้ไม่ต้องมาทำหลายๆ หลายๆ step ครับ แต่ยัง ยังไม่ได้ที่ปรึกษาครับ เพราะ เพราะว่าจ้างที่ปรึกษาแล้วเนี่ยเขาได้แล้วเราก็ต้องมาดูกรอบของงานนะครับ แล้วก็มาสรุปกัน ถึงจะออกมาเป็น public ว่าเราจะทำยังไงต่อ ก็เอาผลศึกษาเนี่ยครับ เนี่ยมัน มันต้องเขาเรียกอะไรนะ เชื่อมต่อกัน เชื่อมต่อกันเนี่ยมันจะทำให้ระบบขนส่งสาธารณะอื่นเนี่ยไปต่อ เช่น รถไฟ รถราง ถนน ไฟฟ้าประปามันจะไปหมด เพราะฉะนั้นการวางแผนสนามบินที่สองเนี่ย เรา เราต้องต่อเชื่อมไอ้ mass transit ทั้งคู่ครับ
กัปตันนะคะขออนุญาตเก็บขาตั้งไมค์